สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการตัดเสียงร้องออกจาก MP3 นะคะ โดยการใช้โปรแกรม Adobe Audition cs6 นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม Adobe ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็กด Open ค่ะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้ก็จะใช้ในเพลงสิ่งของของเคลียร์นะคะ ก็กด Open เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เราก็กดฟังเพลงดูนะคะว่ามีเสียงร้องอยู่ไหม
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจเหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเพลงนี้ก็มีเสียงร้องอยู่นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการตัดเสียงร้องออกนะคะ โดยที่เลือกไปที่ Effect นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Stereo นะคะ แล้วก็เลือกที่ Center Channel นะคะ แล้วก็จะสังเกตตรง Preset ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็น Karaoke ค่ะ หรือไม่เราก็จะสามารถปรับเสียงตรงบริเวณนี้ได้นะคะ ตรง Center Channel อะค่ะ หรือไม่ก็สามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็กด Apply เลยนะคะ ก็รอการประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาฟังดูนะคะว่าเสียงร้องในเพลงยังอยู่หรือไม่นะคะ
ฉันที่เคยโดนทำร้ายมา ใจเหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป
ค่ะเราก็จะสังเกตได้ว่าเสียงร้องในเพลงนะคะได้หายไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการบันทึกนะคะ โดยก็เลือกไปที่เดิมค่ะที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็กด Save As นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะคะ ก็ในที่นี้ก็จะตั้งเป็นชื่อเพลงสิ่งของนะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่จัดเก็บค่ะ แล้วก็จะเลือกที่ขอเลือกเป็นที่ Desktop นะคะ ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟัง